เพลง Like I'm Gonna Lose You ชื่อเพลงเหมือนจะเป็นเพลงเศร้า เหมือนกับว่าฉันกำลังจะเสียเธอไป ฉันกำลังจะ lose you แต่มันเป็นเพลงรักนะคะ เวลาที่เราร้องเพลงรักเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมีพลังมี energy เป็นเพลงรักที่มองความจริง มันเป็นความจริงยังไงเราไปดูความหมายกันเลยค่ะสำหรับใครที่รู้ความหมายแล้วและอยากจะฝึกร้องเลยนะคะ ก็ข้ามไปเลยที่ ในช่วงแรกนะคะ เมแกนเขาร้องว่า ฉันกำลังฝัน ฝันแบบ silver and gold ฝันแบบสวยงามเลย ภาพในฝันเนี่ยมันยังกับฉากในหนังเลยนะ แต่มันเป็นหนังเศร้านะที่แบบคนอกหักก็คงจะรู้จักกันดี เราเนี่ยกำลังเดินกันอยู่ใต้แสงจันทร์ เธอดึงตัวฉันเข้ามาใกล้ แต่แค่แวบเดียวเท่านั้นเธอก็หายไป ทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียว ฉันตื่นขึ้นมากับคราบน้ำตา อ้าว เธอก็อยู่ข้างๆฉันนี่ ฉันถอนหายใจด้วยความโล่งอก และฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่า ไม่พวกเราอ่ะจะมาสัญญาในเรื่องของวันพรุ่งนี้ไม่ได้ เหมือนเราจะมาสัญญาในเรื่องของอนาคตไม่ได้ ต่อมาเขาก็เข้ามาที่ท่อนฮุกเขาบอกว่า ดังนั้นฉันเนี่ยจะรักเธอเหมือนกับว่าฉันกำลังจะเสียเธอไป ฉันจะกอดเธอไว้เหมือนกับว่าฉันกำลังจะบอกลา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะไม่เห็นเธอเป็นของตายคำว่า take someone for granted มันแปลว่าของตาย แต่คราวนี้เราจะแปลให้มันสละสลวยเราก็จะแปลว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนฉันก็จะเห็นคุณค่าของเธอ เพราะพวกเราไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่เราจะหมดเวลา เราจะ run out of time เราจะจากกันไป ดังนั้นฉันก็จะรักเธอเหมือนกับว่าฉันกำลังจะเสียเธอไปท่อนของผู้ชายของจอห์นเลเจนกันบ้าง เขาบอกว่าเพียงแค่พริบตาเดียว blink of an eye blink blink แบบนี้นะแป๊บเดียวปึ๊บช่วงสั้นๆ เธออาจจะสูญเสียทุกอย่างได้เลยนะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว <laughs> ไม่ใช่ ความจริงก็คือเธอไม่มีวันรู้ได้เลย ไม่มีวันรู้ในที่นี้เขาหมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะจูบเธอให้มันนานขึ้น ทุกครั้งที่มีโอกาส ฉันจะทำให้ทุกวินาทีมันมีความหมาย แล้วก็จะรักเธออย่างที่ฉันจะไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รู้สึกเสียดายทีหลัง เรามาใช้เวลาของเราเนี่ยมาบอกในสิ่งที่เราต้องการ คือพูดให้มันตรงกับใจ ใช้สิ่งที่เรามีก่อนที่มันจะหายไป น่าจะหมายถึงความรักนะคะ ใช้ความรักที่เรามีให้ต่อกันก่อนที่มันจะหายไป เราไม่สามารถสัญญาในเรื่องของวันพรุ่งนี้ได้ เนื้อเพลงก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ ความรักเราไม่รู้หรอกว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด รักกันวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะต้องจากกัน มาเข้าเรื่องของการร้องค่ะ การร้องเพลงภาษาอังกฤษให้มันสนุกให้มัน smooth มันมีหลักสำคัญอยู่ 2 อย่างก็คือเสียงเชื่อมและเสียง stress เสียงเชื่อมก็คือเขาลิงก์กัน ระหว่างตัวสะกดตัวหน้ากับเสียงสระเขาจะลิงก์เสียงเชื่อมไปเลย กับอีกอย่างหนึ่งคือเสียง stress เสียง stress ก็คือคำไหนที่เขาเน้น คำไหนที่เขาไม่เน้น คำที่เขาไม่เน้นบางครั้งเขาแทบจะไม่ออกเสียงหรือเขาออกเสียงน้อยมาก ออกเสียงนิดเดียวครึ่งเดียว เริ่มกันท่อนแรกเลยค่ะ I found myself dreaming in silver and gold เสียงเชื่อมในประโยคนี้คือคำว่า silver กับ and เขาก็จะเชื่อมเป็น silver and มีเชื่อมแค่จุดเดียวนะคะ ต่อมาดูเสียง stress เสียง stress ในประโยคนี้ found myself dream silver gold I In and ออกเสียงนิดเดียวนะคะ เป็นเสียง unstressed พอออกเสียงทั้งประโยคจะออกเสียงแบบนี้ I found myself dreaming in silver and gold อ่ะมาร้องกัน I found myself dreaming in silver and gold like a scene from a movie that every broken heart knows เสียงเชื่อมคือ like กับ a like it from กับ a from a และอย่าลืมเสียง s ตรงคำว่า knows stress ของเขาก็คือ scene movie every broken heart knows เวลาเราออกเสียงคำที่มีสองพยางค์เราก็จะ stress แค่คำเดียว อย่างเช่นคำว่า movie เราจะเน้นคำว่า movie every เราก็จะเน้นคำว่า a ออกเสียงเป็น every ออกเสียงรวมกันทั้งประโยคจะเป็นแบบนี้ Like a scene from a movie that every broken heart knows อ่ะมาร้องกัน Like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight and you pulled me close. เสียงเชื่อมคือคำว่า walking กับ on กลายเป็น walking on แล้วเสียง on ออกเสียงนิดเดียวนะคะ walking on walking on เสียง stress คือ we walking moonlight pull me close ออกเสียงทั้งประโยคจะเป็นแบบนี้ We were walking on moonlight and you pull me close. We were walking on moonlight and you pull me close. Split second and you disappear and then I was all alone ประโยคนี้เสียงเชื่อมเยอะเลย คู่แรกนะคะ second กับ and เป็น second and disappear กับ and ก็รวมกันเป็น disappeared and แล้วหลังตัว and ตัวนี้มีคำว่า then ตามหลังเขาก็จะออกเสียงว่า disappeared and then then ไปเชื่อมกับ I อีกกลายเป็น then I was ไปเชื่อมกับ all เป็น was all all กับ alone ไปเชื่อมกันอีกเป็น all alone เสียง stress ของท่อนนี้คือคำว่า split second you disappear I all alone เรามาพูดกันแบบเชื่อม stress แล้วก็ช้าๆกันก่อน Split second and you disappeared and then I was all alone อันนี้มันเชื่อมเยอะ เรามาซ้อมอีกรอบหนึ่ง Split second and you disappeared and then I was all alone อ่ะคราวนี้มาร้องค่ะ Split second and you disappeared and then I was all alone. I woke up in tears with you by my side. เสียงเชื่อม woke กับ up เป็น woke up up กับ in เป็น up in พอสามตัวมาเชื่อมกันก็เลยออกเสียงเป็น woke up in และคำว่า tears มี s อย่าลืม tears เสียง stress ในท่อนนี้นะคะคือคำว่า woke tears you By side เสียงที่ unstressed คือเสียงที่แทบจะไม่ได้ยินไม่ได้ออกเสียงคือคำว่า I กับคำว่า with มาออกเสียงกันทั้งประโยค I woke up in tears with you by my side มาลองกัน I woke up in tears with you by my side. A breath of relief and I realize เสียงเชื่อมคือคำว่า breath กับคำว่า of เชื่อมเป็น breath of คำว่า breath ออกเสียงนี้ breath เวลามันเชื่อมกับ of มันก็เป็น breath of แล้วตามด้วย relief ที่เป็นเสียงตอนจบเหมือนกัน breath of relief เสียงมันจะเป็นเสียง ไปหมด breath of relief and กับ I เชื่อมกัน and I เสียง stress คือคำว่า breath relief I realize คำนี้ออกเสียงว่า realize เหมือนเป็นสามพยางค์นะ realize มาออกเสียงกันให้ชัดก่อน A breath of relief and I realize มาร้องกันค่ะ A breath of relief and I realize No, we're not promised tomorrow เสียงเชื่อมประโยคนี้ไม่มี stress ก็คือ no not promised tomorrow เสียงที่เราแทบจะไม่ได้ยินคือคำว่า we're No, we're not promised tomorrow มาร้องกัน No, we're not promised tomorrow มาถึงท่อนฮุกแล้วจ้า So I'm gonna love you like I'm gonna lose you ประโยคนี้มีเชื่อมหนึ่งจุดคือคำว่า like กับ I'm เป็น like 'em เน้นก็คือทุกเสียงเลย เน้นมันทุกเสียงไปเลยนะคะ ลองมาอ่านกันก่อนนะ So I'm gonna love you like I'm gonna lose you ใส่ดนตรี So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye ประโยคนี้เชื่อมเหมือนกันคือ like กับ am คือ like 'em เน้นก็เน้นทุกเสียงเหมือนกัน stress มันทุกเสียงเลย อ่านกันก่อนเนาะ I'm gonna hold you like I'm saying goodbye มาร้องกัน I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we standing, I won't take you for granted. ประโยคนี้ไม่มีเสียงเชื่อมเลย สิ่งที่เน้นคือ wherever standing won't take you granted เรามาอ่านกันนะคะ Wherever we standing, I won't take you for granted มาร้องกัน Wherever we standing, I won't take you for granted <laughs> เพี้ยน 'Cause we'll never know when we run out of time ประโยคนี้มีเชื่อม 3 คำนี้ run out of นะคะ run กับ out เป็น run out out กับ off เป็น out of 3 คำนี้เชื่อมกันจะกลายเป็น run out of stress คำว่า never know when run out time อ่านกันอ่านแบบนี้ 'Cause we'll never know when we run out of time มาร้องกัน 'Cause we'll never know when we run out of time.
แล้วกลับมาที่ท่อนแรกของ hook นะคะ ก็คือ so I'm gonna love you like I'm gonna lose you ร้องไปอีกสองครั้งถือว่าจบ hook มาถึง verse สุดท้ายท่อนของผู้ชาย John Legend ร้องไว้นะคะ In the blink of an eye, just a whisper of smoke เชื่อมคำนี้ blink of, blink of, just a, just a whisper กับ of เป็น whisper of เสียง stress ของท่อนนี้คือ blink eye just whisper smoke มาอ่านกันหนึ่งรอบ In the blink of an eye, just a whisper of smoke มาร้องกันค่ะ In the blink of an eye, just a whisper of smoke. You could lose everything. The truth is you never know. ใน original song John Legend เขาไม่ได้ออกเสียงเชื่อมใด ๆ เลยนะคะ ในประโยคนี้ แต่ถ้าไปฟังแบบ cover เขาอาจจะร้องแบบเชื่อมก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ ถ้าใครจะเชื่อมก็ได้เนาะก็จะออกเสียงแบบนี้เนาะ lose กับ everything มันจะกลายเป็น lose everything truth กับ is กับ truth is เสียง stress ในประโยคนี้เน้นทุกคำ ยกเว้นคำว่า the มาอ่านกันค่ะ You could lose everything. The truth is you never know มาร้องกัน You could lose everything. The truth is you never know. So I'll kiss you longer, baby. Any chance that I get. เสียงเชื่อมมีจุดเดียวคือคำว่า that กับ I เป็น that I คำนี้อ่านว่า chance มาดู stress stress คำว่า I'll kiss longer any chance I get เอามาอ่านกันนะคะ So I'll kiss you longer, baby. Any chance that I get. มาร้องกัน So I'll kiss you longer, baby. Any chance that I get. I'll make the most of the minutes and love with no regrets. เสียงเชื่อม most กับ of, most of, minutes กับ and, minutes and เสียง stress คือ I'll make most minutes love no regrets มาอ่านกันก่อนนะคะ I'll make the most of the minutes and love with no regrets มาร้องกัน I'll make the most of the minutes and love with no regrets. Let's take our time to say what we want. เชื่อมหนึ่งจุดคือ take กับ our กลายเป็น take our stress มันเกือบทุกคำเลยนะคะ ยกเว้นคำว่า to คำเดียว มาอ่านกัน Let's take our time to say what we want. มาร้อง Let's take our time to say what we want. Use what we got before it's all gone. ประโยคนี้มีเสียงเชื่อมตรงคำว่า it's กับ all, it's all แค่นี้นะคะ จุดเดียว มาอ่านเป็นประโยค Use what we got before it's all gone. มาร้องกัน Use what we got before it's all gone. No, we're not promised tomorrow. ออกเสียงเหมือนกันกับเมื่อกี้ที่สอนไป เหมือนท่อนของเมแกนเลยนะคะ No, we're not promised tomorrow. แล้วก็กลับมาที่ hook so I'm gonna love you like I'm gonna lose you ร้องแบบนั้นอีกสองรอบ ถือว่าจบเพล เป็นยังไงบ้างคะกับเพลง Like I'm Gonna Lose You เพลงนี้ยากหรือง่าย ลองคอมเมนต์มาบอกหรือว่าถ้าใครฝึกสำเร็จแล้ว ร้องเพลงลง YouTube คอมเมนต์ลิงก์มาให้ด้วยนะคะ จะเข้าไปดูนะ ขอให้ทุกคน enjoy กับเพลงรักเพลงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ